สวัสดีค่ะ พี่ธัญญาจาก Empire Realty Australia นะคะ วันนี้เราจะมาพูดโปรเจกต์ดีๆนะคะ ที่location เจ๋งๆ อีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะเราเรียกโปรเจกต์นี้ว่านะคะ Golden Triangle นะคะ Golden Triangle หรือสามเหลี่ยมทองคำที่เราคิดว่าอันเนี้ยเจ๋งที่สุด เพราะหนึ่งนะคะเขาอยู่ระหว่างสามเมือง เดี๋ยวพี่จะลิงก์ในรูปภาพให้ดูนะ ว่าสามเมืองคืออะไร ถ้าคุณไปขวามือ คุณก็ไปซิดนีย์คุณไปซ้ายมือ คุณก็ไปพารามาตา ถ้าคุณขึ้นข้างบน คุณก็จะไปแมคควอรี่พาร์คนะคะ หรือไปคาสเซิลฮิลซึ่งเป็นเมืองที่ สาม ของซิดนีย์ อันเนี้ยเราอยู่ตรงกลางหมดเลยพอเราอยู่ตรงกลางหมดเลย เราจะเดินซ้ายขวาหน้าหลังจบเลยนะคะ อันเนี้ยหนึ่ง และที่สำคัญอันเนี้ยนะคะ คุณเห็นพารามาตารถไหมคะ busy train busy นะคะ แล้วคันเนี้ยอยู่ข้างในพารามาตารถนะคะ แล้วเดิน ห้า นาทีไปถึงสถานีรถไฟ Homebush Station หรือคุณจะเดินขึ้นไปข้างบน North Strathfield Metro Train นะคะ สิบ นาที คุณเดินไปสองข้างในบรรยากาศ shopping center หมดเลยนะคะ อันนี้คือสะดวกสบายทุกอย่าง แล้วพารามาตารถนะคะ อันนี้คุณสามารถติดต่อกับ เอ็ม โฟร์ คุณสามารถขึ้นทางด่วนไป เอ็ม โฟร์ คุณจะไปทางไหนก็ได้ ติดต่อ เอ็ม โฟร์ ไป เอ็ม เซเว่น เอ็ม ทู ได้หมดเลยนะคะ ลิงก์กันสบายมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า location ที่เจ๋งนะคะและสะดวกสบายเพราะคุณอยู่ศูนย์กลางในการทำงานนะคะ ตรงนี้โปรเจกต์นี้นะคะของ เจ คิว แซด เจ คิว แซด ปลูกที่ไหนมั่ง Macquarie Park นะคะ Homebush นะคะ Homebush นี่เยอะเลยค่ะ Homebush และแถมนะคะ Ramsgate Macquarie Park ชื่อดัง เพราะเขาสร้างอพาร์ตเมนต์สไตล์โรงแรมนะคะ สวยหรูเลยค่ะ พื้นพื้นเนี่ยเป็นกระเบื้องลายเหมือนลายหินอ่อนนะคะ เหมือนโรงแรมเดะเลยค่ะ อันนี้นะคะ และที่สำคัญโปรเจกต์เนี้ยนะคะเขามีส่วนลดพิเศษให้ แล้วส่วนลดพิเศษเท่าไหร่ ถ้าคุณลอง imagine ดูนะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะคะลดไปสี่หมื่นเจ็ด เหลือแค่หกแสนห้าหกแสนห้าในตัวเมืองอย่างเงี้ยหาไม่เจอแล้วนะคะ ถ้ายังไงแล้วถ้าสนใจโปรเจกต์นี้ติดต่อมาเลยค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มีช่วงเวลาจำกัดช่วงโควิดเท่านั้นค่ะ ไม่ช่วงโควิดนี้ไม่นั่น มันเป็นช่วงที่เราสามารถเลือกได้ว่าโปรเจกต์ไหน เราสามารถที่จะลงทุนนะคะ มาบวกลบคูณหารว่าพี่ธัญญาวางแผนไว้จะซื้อที่ไหนใช้เงินเท่าไหร่นะคะ และส่วนลดมีไหมโปรโมชั่นมีไหม มีอะไรพิเศษกลับมามั่ง อันนั้นแหละคือสำคัญของ Investor ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ โปรเจกต์ดีๆ เจ๋งๆ เนี่ย เราหามาให้คุณตลอด คุณแค่เป็นนักลงทุน คุณอยู่เฉยๆ คุณก็ได้เงินนะคะ อันนี้มาปรึกษาได้นะคะ มาปรึกษาวางแผนกันว่าจะเริ่มต้นที่ไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาติดต่อพี่เบอร์ข้างล่างนี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ